สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนนะคะ ในรายการที่ให้สาระน่ารู้มากมาย
มากพี่นุกนิก
รายการของเรานั่นเองนะคะ รายการข่าเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะเรื่องราวในวันนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเด็กเล็กลูกแดง everything จิงกับเบลนะคะฟังเราจะชอบมากๆเพราะเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินจุ
ค่ะ กินกินแล้วก็จุจุจุ
ถูกแต่ว่าเป็นการกินจุแบบไม่รู้ตัว
อ๋อ
เราจะมาเล่าสาเหตุกันไง
ค่ะ
บางคนเนี่ยชอบสงสัยเนอะเฉพาะผู้หญิงอย่างเรานะพี่นุกนิก
อืม
ทำไมอยู่ดีฉันกินเยอะเนี่ย
เออทำไมรู้สึกว่าแบบวันนี้กินเยอะจังเลย
อืม
เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ
โอ้ ไม่บางบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยกินไปเยอะแล้วยังกินได้อีก
อืม <laughs> อันนี้อันนี้เริ่มแบบว่า
ได้อยู่ ได้อีกนะ
ยังกินได้อีกเรื่อยๆเลยค่ะเออ
เออเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะมันมีเหตุผลมากมายเลยที่เปลี่ยนให้เราเป็นคนกินเก่งกินจุโดยไม่รู้ตัวนะคะซึ่งเรานำมาฝากทั้งหมดในเก้าเหตุผลด้วยกัน
ค่ะ อืม
เหตุผลแรกเลยอันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนเป็นนะนอนน้อย
อืม อ๋อนอนน้อยแล้วอยากกินเยอะเงี้ยเหรอ
นอนน้อยทุกค่ำคืนเขาบอกว่าตัวการที่เราให้เราตื่นมาเนี่ยพร้อมกับความหิวโหย
อืม ค่ะ
คือเรานอนน้อยไงคือแบบเสียงแบบพี่นุ้ยเคยเป็นไหมนอนแล้วแบบท้องมันร้องโคกคาก
อ่ะ เคยเป็นแต่แบบว่าเอ่อหิวตอนสักประมาณแบบห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยแต่กั้นใจไม่กิน
นั่นแหละ
กินตอนเช้าทีเดียว
เขาบอกว่านั่นแหละเป็นอย่างนั้นนะเขาเรียกแบบว่าเหมือนมันยิ่งใช้พลังงานจนหมดแล้วไง
อื
แล้วนอนมันก็เหมือนมันไม่เพียงพออ่ะมันแบบพักผ่อนไม่เต็มที่ทำให้เราตื่นมาเนี่ยไม่สดใสสดชื่นนะคะเขาบอกว่าแพทย์เนี่ยก็อธิบายได้ว่าทุกครั้งที่เราไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยร่างกายเราก็จะหลั่งฮอร์โมนที่กระตุ้นความหิวให้มันเพิ่มขึ้นอยู่นั่นแหละ
ม ค่ะ ค่ะ อืมไม่อยากไม่หยุดไม่หย่อนอะไรอย่างงี้เออ
เออนอกจากนี้นะคะร่างกายเราเนี่ยรู้สึกอยากกินของหวานหรือว่าอาหารประเภทแป้งเนี่ยเพราะว่าอ่อนเพลียเคยเป็นไหม
ค่ะ อืม
การอยากกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เป็นแป้งแป้ง
อืม พิซซ่าสั่งพิซซ่ามาตอนสามทุ่ม
ดีไหมได้ไหม
เออไม่ดี
ก็ไม่ดีไม่ดีล้อเล่นเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะแบบว่าจะไปกระตุ้น
ค่ะ
เออแบบอยากกินอะ
อืม
อยากกินจังเลยห้ามนะหยุดก่อน
อืม อืม
จริงๆแล้วเกิดจากการเราที่เรานอนน้อยนั่นเองนะคะนอนคนที่นอนน้อยเป็นประจำเนี่ยก็เลยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนมากขึ้นอืมข้อต่อไปค่ะ
โอเค ค่ะ
ที่เราแบบว่ากินจุโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเป็นเพราะว่าเรากินเยอะจัดมาก่อนเฮ้ยเออคนอาจจะงงไงว่าแบบแปลว่าอะไรเหรอจ๊ะ
อืม คือก่อนหน้านี้กินเยอะมากๆอืม
อาจจะเป็นแบบเชิงแบบเรากินบุฟเฟ่มาพี่นุ๊ก
อืม
เจอกันหนึ่งทุ่มจ้ากินบุฟเฟ่
อืม ช่วงเย็นทานบุฟเฟ่ต์มาช่วงเช้าก็อยากกินอยากกินอยากกินเพราะเราว่ากินเยอะกระเพาะมันขืยายมาตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแล้วนะคะ
อ มถูกต้องเขาบอกว่าแปลกนะสมมุติเรากินบุฟเฟ่มาแล้วเนี่ยพอจะนอนมันยังหิวอยู่
อืม
เต็มแบบแปลกๆเฮ้ยหิวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าระดับน้ำตาลในร่างกายเนี่ยเกิดความแปรปรวน
อืม ค่ะ
ชั่วคราวพี่นุ้งนิกเพราะว่า
ค่ะ
คนที่จัดหนักพวกอาหารประเภทแป้งหรือทุกอย่างเนี่ยแบบเต็มที่มาก่อนเนี่ย
อือฮึ
เขาจะไปสั่งในสมองเราว่าเราเนี่ยไม่อิ่ม
อื
เพราะเรากินอาหารหนักๆมาก่อน
ม ค่ะ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเรารู้ตัวเนี่ยว่าเราควรแบบหยุดทานเมื่อไหร่ ทานอย่างพอดีเมื่อไหร่
ก็ควรจะหยุดทานอืม
ควรจะหยุดเลยถึงแม้จะเป็นบุฟเฟ่ก็เหอะอาจจะคุ้มมากเนี่ย
ไม่ต้องคุมมากก็ได้
ไม่ก็ไปทานตอนกลางวันไหมโอ้ดีกว่าเนาะ
เก็บไว้ทานกลางวันใช่ไหม
โอ้ดี
อ่ะ ข้อสามคุณผู้ชมต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าหิวมากก่อนเป็นประจำเดือนนะคะ
ค่ะ
คุณผู้หญิงของเราเนี่ยรู้ดีเลย
อืม
กินเยอะเป็นพิเศษ ยิ่งเหวี่ยงเยอะยิ่งกินเยอะจริงไหม
ไร้สาเหตุวีนวีนเหวียงจะกิน
เออ นะคะท่านี้ค่ะเขาเลยให้เหตุผลค่ะทางการแพทย์นะคะ
อ่า
บอกไว้ว่าร่างกายของเรานะคะ จะผลิตฮอร์โมนค่ะโปรเจสเตอโรนนะคะ
อืม
ออกมาเยอะกว่าปกตินะคะ
อืม
แล้วก็เจ้าฮอร์โมนตัวนี้ค่ะ จะออกมาพร้อมกับอาการ พี เอ็ม เอส หรือว่าอาการก่อนที่มีประจำเดือนนั่นเองก็หงุดหงิดง่ายนั่นนู่นนี่ก็ว่ากันไปนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะ ข้อที่สี่ดีกว่า เขาบอกว่าเลี่ยงมื้อเช้า ไม่กินมื้อเช้าเลย มันก็เลยจัดหนักในตอนเย็น
เฮ้ยจริงนะ
จริงไหม
มันจริงเหอะอืม
จริงมากๆนะคะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด แต่ถ้าเราว่าเลี่ยงแล้วก็ไม่ทานเลยนะคะ เราก็จะไปจัดหนักในช่วงเย็น
อืม
เพราะว่าตอนเช้าเราไม่ได้กินข้าวไง
อืม
นะคะ ก็ยัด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 มันเข้าไปนะคะ เขาบอกว่าควรจะทานอาหารเช้านะคะ เป็นผลไม้ก็ได้ นมก็ได้อะไรอย่างนี้ในช่วงเช้า
อ๋อ จริงๆกินกินตอนเช้าจัดหนักไปนิดนึงอ่ะมันดีนะพี่นุ้งนิกสมองมันโล่งมันโปร่ง
จัดหนักไปนิดนึง
อืม
<laughs> นี่ทำประจำใช่ไหม
กินต้องกินเลยไงต้องกินเป็นข้าวเป็นจานอะไรเงี้ยเออ
เออ อ่ะ ข้อที่ห้าดีกว่านะคะ เขาบอกว่าผลข้างเคียงจากการกินยาที่เป็นยาประจำของเรา
โอ้
นะคะ ทำให้เราเนี่ยกินยากินอาหารเยอะนะคะ แพทย์ได้บอกไว้ว่ายาเกือบทุกชนิดค่ะ ตั้งแต่รักษาโรคข้ออักเสบไปจนถึงยาแก้แพ้นะคะ
อืม
มีผลข้างเคียงในเรื่องของการกระตุ้นความหิวของเรานั่นเองนะคะ
อืม
ทำให้แบบว่าเราเนี่ยหิวมากขึ้นนะคะ กินยาเข้าไปแล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากกินขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้
ไปกระตุ้นกระตุ้นมันอีกอืม
เออไปกระตุ้นนะคะ เมื่อหยุดรับประทานยานะคะ พฤติกรรมก็จะกลับมาเป็นปกติเออ
อืมต้องระวังกันนิดนึง
โอเค
ข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่าดื่มเครื่องดื่มไดเอทหรือปราศจากน้ำตาลเนี่ยทำให้แบบกินจุมากขึ้น
อือฮึ
คนส่วนใหญ่ก็นึกว่าแบบฉันไปลดเว้ยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไปสั่งการสมอง
ค่ะ
ให้รู้ว่าแคลอรี่เนี่ยในมันมีมันเกิดการควบคุมไงไปสั่งสมองว่าเออเกิดการควบคุมนะคะสมองเลยเข้าใจไปว่าร่างกายเนี่ยไม่ได้รับแคลอรี่ที่เพียงพอ
มันยังไม่พอใช่ไหม อืม อ๋อ ปกติรับมาสมมุติรับมาพันแคลอรี่ต่อวัน
เออ อืม
กินวันนี้ไดเอทซะหน่อยดีกว่ากินส้มตำนะคะ
เออไดเอท
ได้แค่ห้าร้อยกิโลแคลอรี่
สมองจะแบบสั่งการให้เราหิวมากขึ้น
มันต้องกินอีกนะเธอ อะไรอย่างนี้เออ
เอออะไรอย่างนั้นถูกต้องเลยก็ฟังสมองนิดนึงแล้วกัน ข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่ากระหายน้ำจนคอแห้งเออเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเราไม่ได้รู้สึกหิวเท่าไหร่บางทีแต่รู้สึกคอแห้ง
ค่ะ อืม
จนรู้สึกกระหายน้ำมากกว่านะคะทำให้เราเนี่ยหาอะไรชุ่มคอมากินแล้วกันเลยนึกว่าแบบหิวเออื
อ ม ความจริง
นั่นน่ะ
ความจริงกินน้ำเปล่าก็ได้นะ ไม่ต้องกินน้ำหวงน้ำหวานอะไรอ่ย่างงี้ก็ได้
ใช เออกินน้ำเปล่าดีกว่านะคะข้อต่อไปค่ะข้อที่แปดเขาบอกว่ารู้สึกเบื่อ
อืม อืม
รู้สึกเบื่อหน่ายมากสมองก็เลยหลั่งสารเนี่ยออกมาให้แบบกระตุ้นความรู้สึกที่มีแบบเคยชินว่าแบบการกินอาหารคือความสุข
อืม อ๋อ พอเบื่อแล้วปุ๊บ เอ่อ พอเบื่อแล้วปุ๊บต้องกินอะไรเข้าไปสักทันทีเลย
ใช่ถูกต้องเพราะว่าการกินอะไรอร่อยอร่อยนะคะจะทำให้เราเนี่ยแบบว่ารู้สึกแบบกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นแต่ว่าถ้าไม่อยากให้น้ำหนักตัวเพิ่มเนี่ยทำอย่างอื่นด้วยแล้วกัน
เออ ใช่ค่ะ อ่า ทำกิจกรรมอื่นแล้วกันนะคะ
อืม
ข้อสุดท้ายเลยคุณผู้ชมนะคะ ความเครียดค่ะเป็นตัวการดีและก็สำคัญมากที่ทำให้เรากินจุ
อืม
นะคะ
อ๋อใช่สิ
หลายคนเนี่ยมันมีทางออกกับความเครียดเยอะแยะมากมายหลายคนเลือกที่จะกินเลือกที่จะทานนะคะ
ค่ะ อืม
การกินเนี่ยก็กินได้อย่างอร่อยอร่อยเพราะว่าเราเครียดแล้วก็มีความสุขนะคะเครียดทีไรก็กินเมื่อนั้นนะคะ
อืม เอาก็มีความสุขแล้วนี่ไปจับบุฟเฟ่ต์มามื้อนึงเครียด
เออแต่ก็จะอ้วนแทนอะไรอย่างนี้
เออนั่นแหละอืมอ่าได้
นะคะ คุณผู้ชมก็ลองเอาไปดูแล้วกันนะทำให้เราเนี่ยกินจุโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะสำหรับ
ว่ากินจุหรือเปล่าอืม
เก้า ข้อที่เราบอกเล่าไปเมื่อกี้นะคะ
อืม
ยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ